อ๋อแม่ทัพภาค2ใช่ไหมครับได้รับ โปรดเกล้าเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษครับคืออย่างนี้ครับกรณีนายทหารราชองครักษ์พิเศษเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ท่านสังเกตดูทหารตำรวจที่แต่งเครื่องแบบนะครับที่ไหล่ขวาเนี่ยจะเป็นเครื่องหมายกลมๆครับ ข้างในจะเขียนวปรนะครับอันนั้นคือเป็นราชองครักษ์ ทหารเขาเรียกราชองครักษ์นะครับถ้าตำรวจเขาเรียกตำรวจราชสำนักนะครับตำรวจราชสำนักถ้าเป็นทหารเขาเรียกราชองครักษ์นะครับก็ไปเข้าเวรกันครับวนกันไปเข้าเวรนะครับ ส่วนใหญ่ใครคุมกำลังนะครับใครคุมกำลังแล้วพระองค์ท่านจะโปรดเกล้าให้เป็นราชองครักษ์ราชองครักษ์จะมีสองประเภท ราชองครักษ์ประจำนะครับราชองครักษ์ประจำนั่นก็คือประจำอยู่ในวังเลยนะครับทำหน้าที่ประจำในวังเลย ส่วนราชองครักษ์ที่วปลอย่างแม่ทัพภาคสองอันนี้ คือพวกประจำอยู่หัวเมืองครับ ประจำคุมกองกำลังต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ เดือนหนึ่งก็จะไปเข้าเวรนะครับไปถวายงานครั้งหนึ่งนะครับไปเข้าเวรนะครับ หลังจาก ตำรวจก็เหมือนกันครับตำรวจก็เหมือนกันเช่นผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีก็จะเป็น นายตำรวจ ราชสำนักนะครับแต่ไม่ใช่ประจำนะครับถ้าประจำก็อยู่ในวังเลยนะครับ ก็จะไปเข้าเวรนะครับแต่พอเกษียณไปแล้วเนี่ยพอเกษียณแล้วเนี่ย ก็จะได้รับคัดเลือกครับรับคัดเลือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายทหารนายตำรวจที่เคย ถวายงานอยู่นะครับที่มีไหล่ขวา มีวปลนะครับก็จะได้นะครับจนกระทั่งประมาณ3 เดือนมั้งครับไปเข้าเวรครั้งหนึ่งน่าจะประมาณ3 เดือนไปเข้าเวรครั้งนะครับ แล้วก็ ทำไปถึงอายุ70ครับ อายุ70ก็จะปลดนะครับจะปลดนะครับถือว่าแก่แล้วนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็จะปลดนะครับไปยืนเวรนั่งเวรอะไรก็จะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ห้ามเล่นการเมืองห้ามรับตำแหน่งทางการเมืองอะไรเด็ดขาดนะครับต้องวางตัวเป็นกลางนะครับ แต่ถ้าใคร จะไปลงการเมืองก็ต้องขออนุญาตลาออกนะครับต้องขออนุญาตลาออกนะครับเพราะว่าจะ ทำให้ภาพมันไม่สวยงามนะครับเป็นกฎเลยครับถ้าใครจะไปเป็นสมาชิกพรรคการ ใครจะไปรับตำแหน่งทางการเมืองต้องลาออกครับต้องลาออกก่อนนะครับแม่ทัพภาคสองก็ต้องไปทำหน้าที่นี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทในการที่จะสั่งการกำลังรบอะไรนะครับ ไม่มีบทบาทที่จะไปสั่งการอะไรได้นะครับ ถือว่าเกษียณไป